รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Eye ครับ ห้าโมงครึ่งแล้วเร็วมากเลยนะฮะ
ครับผม
ผมยังรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งตื่นเมื่อเช้าไงครับไม่รู้ พี่ป๋องเป็นป่ะ
เป็นครับ
เหรอครับ พี่ตื่นตอนเสียบปลั๊กหรือตอนดึงปลั๊กออก
ตอนเสียบปลั๊กเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
เสียบสิถ้าดึงออกผมก็ช็อตปุ๊บ
เหรอครับ
สะดุดเลย ข้อมูลผมก็จะดับทันที
ครับและวันนี้โอ้โหนี่ต้องบอกว่าผู้แข่งขันท่านนี้นะ
ครับ
เป็นอีกท่านหนึ่งที่น่ากลัวมากเพราะว่าจะจดจ้องจดจ่ออยู่กับสายตานักแสดงหรือคนในวงการตลอดเวลาเวลา
พูดง่ายๆว่ารู้จักนักแสดงเยอะมาก
โหยอยู่มาตั้งแต่สถานีโทรทัศน์ตั้งอะครับ นานมาก จริงวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราคิดว่าเขาเนี่ยเหมาะที่จะเป็นเบอร์สิบเก้าในรายการของเรา เรากำลังรอแชมป์คนที่สิบเก้าอยู่หรือคู่ที่สิบเก้าอยู่ที่จะมาทำแสนของเราแตกเอาละมาพบกับเขากันเลยดีกว่าป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์และคุณตูนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องตูน
ครับ
พี่นี่ได้ข่าวว่าเปิดช่องสามมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับ
ไม่ใช
ไม่ถึงข่นาดนั้น
ยุคแรกยังเป็นเด็กๆ ดูช่องสามอยู่เลย
อ๋อไม่ได้ถึงกับเริ่มเปิดช่องสามมา
ยังครับ
ยังเลยใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกที่เหลือนั้นถูกต้องหมด
ก็ไม่ถึงอันนั้นทีเดียว จริง ๆ แล้วเวลาเรามองมอนิเตอร์เนี่ยจะมองการแสดงรวมๆบางทีเราอาจจะไม่ได้มองตาเขาทีเดียวอะไรเงี้ย
เอาก็เวลาเขาซูมเข้าไปใกล้ๆเล่นอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ยากที่จะเข้ามาใกล้ขนาด
จริงป่ะครับแต่ก็จะจำตาได้
จริง ก็พอได้เหมือนกันครับ บางคนเขาจะมีลักษณะพิเศษในหน้า โดยเฉพาะดวงตาที่เราจะรู้สึกว่า
อืม
เนี่ยคือคนนี้
อืมใช่นี่
ป้าแจ๋วครับ ถ้าป้าแจ๋วไม่มีคนดูแลเรื่องน้ำอาหารการกินบอกป๋องนะครับเดี๋ยวป๋องจะไปดูแลที่กองเลย
อยากได้ไปดูน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่หูแต่มัน ลามกมากนะครับ
อ่ะ
จริงเหรอ
ครับผม
ชอบชอบชอบช่อบอะไรลามก
โธ พี่กรณ์
พี่
พี่กรณ์
ลามกลามกมากครับฮะ
ผมกำลังจะขายงาน โอ้โหทำให้ผมขายหน้า
ทำไมอะโกรธอะไร
งอนงอนงอน
โอ้โห
พี่แจ๋วเขาชอบเห็นป่ะว่าในกองถ่ายเป็นตัวแบบสร้างความครื้นเครงสร้างความบันเทิง
ผมกำลังจะขายงานมึงพี่กรณ์ไปก่อน อ๋ออย่างนั้นได้ครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างครับพี่แจ๋วครับ
มีที่ทำเสร็จไปแล้วก็คือเพลิงนาคาครับ
เพลิงนาคาซึ่งยังไม่ได้ออกอากาศ
ยังครับตอนนี้กำลังทำ ซี จี อยู่ซึ่งมันเยอะมาก
เพลิงนาคาเดี๋ยวก่อนนะทั้งไฟทั้งงูใหญ่ทั้งแบบนาคา
ใช่ ใช่ครับ
แล้ว ซี จี เพียบ
เพียบ
ส่วนตัวผมเป็นแฟนคลับของป้าแจ๋วนะฮะตั้งแต่ผมตัวเท่านี้เลยฮะโอ้โห
ป้าแจ๋วเลย จริงป่ะครับ ตอนนั้นดูอะไรรู้เรื่องแล้วเหรอ
ดูรู้เรื่องครับ
รู้เรื่องแล้วป้าแจ๋วทำละครดังๆเยอะมาก
โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งหัวใจแห่งขุนเขา
นี
สี่
่
อ๋อสี่อ๋อ
อย่าหนึ่งสี่สี่มีสี่
อ่าอ่าครับ
สี่แต่มันแบ่ง
เรื่อง
ครับ
เป็นสี่เรื่อง
อ่าครับ
แสดงว่าคุณชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเป็นหนึ่งหัวใจเลย
ครับ
มันสี่หัวใจ
แซวป้าแจ๋วเลยฮะจริงๆก็รู้ว่าสี่ครับผมครับ
สี่หัวใจ สี่หัวใจของคุณเขา
ครับ
ลักษณะจะมีคนแย่งงานเราซะแล้ว
อ่าอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
นี่
จะสิบปีแล้วนะ
แน่นกว่าด้วย
เออนี่ปึ๊กเลย
อันนั้นแน่นอันนี้แข็งครับ
อ๋อ โอเคโอเคครับโอเคโทษโทษ
แข็งครับ
โคตรคุยเลย
ครับโทษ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 ครับ
คุยนี่อย่าไปเชื่อขี้คุยทั้งนั้น
เออเออเออ
ลองเคาะดูนะ
อ๋อนี่เคาะลองเคาะ
หมุนตายหมุนตายอีกทีหมุนตายอีกที เออ
ต้องเป็นประเภทเตี้ยสั้นแต่มันดี
โอ
อ๋อ้
ย
เฮ้ยเพิ่งเคยได้ยินเตี้ยสั้นแต่มันดีโดนพี่อันนี้หนีโดนเลย
โดนไหม
โดนพี่ได้ป่ะ
มันเลยครับ
มันด้วย มันเปล่า
ไหวครับ
ไหวเลย
ไหวดิ
มาเรามาเข้าสู่การแข่งขันของเราดีกว่าครับเรามีเงินหนึ่งแสนวางไว้อยู่ที่ปลายทางนะฮะที่ตู้นู้นกับดวงตาคู่ที่สิบแต่ระหว่างนั้นเราต้องมาผจญกันก่อนนะครับกับเก้าดวงตาบนเวทีนี้และบนจอนู้นกับสามตัวช่วยที่มีอยู่พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับผม
ครับครับผม
เริ่มต้นที่ สองพัน ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วนี่คือดวงตาคู่ที่หนึ่งครับ มาแล้วครับ คุ้นๆนะ
ใช่ครับ
ป้าแจ๋วคุ้นไหมครับ
คุ้นเหมือนเหมือนเหมือนว่าต้องได้เคยทำงานด้วยแต่ที่สำคัญคือรายการนี้ชอบหลอกเราด้วยการเอารูปที่อ่อนวัยของเขา
อืม ทำไมครับ
<laughs> อะไรเงี้ยมาออกเงี้ย
มีทุกแบบครับป้าแจ๋วเราขอแก้ตัว
ป้าแจ๋วว่าใครฮะ
เรามีทุกแบบนะฮะรูปอดีตรูปปัจจุบัน
คือ คิ้วเขาเข้มเข้มมากอ่ะ มันคล้ายๆหลายคนนะ
ใช่ มาริโอเลยฮะ
ตูนว่าใครนะมาริโอ
มาริโอ
ตูคิดว่าน่าจะเป็นมาริโอครับ
เป็นไปได้ไหมฮะ
ไม่มาริโอเนี่ยมีเชื้อฝรั่งหน่อยๆตามาริโอจะลึกๆหน่อยแต่นี่ตาเขาไม่ลึกแถมใต้ตาบวมๆด้วยเออ
ไม่ใช่ ละเอียดมากนะฮะ
ป้าแจ๋วเคยกำกับมาริโอไหมยังฮะ
ยังครับ
ยังไม่เคยกำกับมาริโอ
ใช่ ผิวขาวด้วยนะผิวขาวด้วยนะน่าจะเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆพี่ชายป่ะ
ครับ
ชายชาติอะไร
อืม
ชายชาติโยดมแต่
ครับ อืม
แต่พี่ชายเขาตาตาเขาจะชั้นเดียวเนาะเขาเขาเขามีสองชั้นแต่มันหลบๆอ่ะแต่นี่คล้ายๆอ่ะ
ใช่ใช่ผมว่าไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อด้วย
พูดมาเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อแล้วเอาละ
อีกคนคือนอกจากชายแล้วชายยังมีน้องชายอีกคนนึงซึ่งเราทำงานด้วย
ครับ
อ่า
คือใครอ่ะ
จะมิก
มิก
มิกบรมวุฒิ
มิกมิกแฟนเบน
ครับผมเหลือสามสิบวินาทีแล้วครับผม
แต่จริงๆคล้ายพี่อู๋ธนากรด้วยนะ
นี่มีชื่อคุณอูโผล่มาอีกหนึ่งชื่อแล้วนะครับ
คือพี่อู๋เขาจะมีตรงเนี้ยใต้ตาหน่อยๆอ่ะคล้ายๆอ่ะ
ใช่ครับ
คิ้วก็ใช่เพราะตอนที่ทำงานเรื่องตามรักคืนใจอ่ะเราเห็นหน้าพี่อู๋เราจะรู้สึกว่าคิ้วพี่อู๋
ครับ
เฮ้ยก็ได้
สวย
ประมาณนี้
นะครับได้นะ พี่อู๋ก็ได้
เออ เดี๋ยวนะมีใครบ้างนะมีมาริ
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับ
มีพี่อู๋มาริโอพี่มิก
กลับเข้ามาประจำที่ด่วนเลยนะฮะ แล้วสิ่งที่จะต้องบอกผมคือจะตอบหรือจะใช้ตัวช่วยเลยดีครับ
พี่ชายสี่คน
ตอนนี้นะพี่จะตัดไปชื่อหนึ่งก่อนพี่ว่า
ตัดมาริโอ
พี่ชายอ่ะไม่ใช่
อ่า
ไม่น่าใช่
เพราะว่าพี่ชายเนี่ยชั้นตามันจะจะแล้วตาเขาจะเรียวๆกว่านี้
มากกว่านี้
แต่ที่คล้ายสุดอ่ะคือพี่อู๋ธนากรกับ
ใช่ครับ
กับใครนะพี่มิกบรมวุฒิ
พี่มิกพี่มิก
มิกบรมวุฒิ
ใช่พี่มิกก็ใกล้เคียงนะฮะ
ตอบว่าตาคู่ที่หนึ่งคู่นี้ คือตาของใครครับ
หวังว่าเขาจะให้โชคนะเพราะเขาเล่นละครกับพี่ตอนนี้อยู่
อืม
อ่า
พี่มิก
มิกบรมวุฒิ
ใช่ใช่ใช่มิกบรมวุฒิ
มิกบรมวุฒินะครับ
ครับ
มิกบรมวุฒิเลยเอาละ
ไม่ใช่กลับบ้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวช่วยด้วยนะไม่ใช่ตัวช่วยด้วย
ตอบมาสักขนาดนี้แล้วเราต้องไปรู้แล้วล่ะครับว่าใช่มิกบรมวุฒิหรือไม่ใช่ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้โห ถ้ามิกดูอยู่นี่มิกรูปนี้นายหล่อมากเลย
ใช่
นายหล่อเกินไปหรือเปล่ารูปนี้เนี่ยโอ้โห หล่อจริงๆนะ
เหมือนดาราฮ่องกงเลยครับ
มันมีอันหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นมิกเพราะว่าตาเขาว่ามันมีแววขี้เล่นอะไรบางอย่างอะแต่ว่าตาพี่อู๋อะจะเป็นตาที่เครียดๆหน่อยๆเออจะเป็นตาแบบจริงจังหน่อย
ใช่ใช่ อีกแบบ จริงจังจริงจัง จริงจังเลยครับก็ถือว่าตัดตัดช้อยส์ได้ดีนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามิกกับพี่ชายตาจะคล้ายๆกัน
ๆใช่
แต่คุณชายอะตาเขาจะอย่างที่พี่แจ๋วบอก
เฉียงเฉียง
ใช่ใช่
เลยนะครับ
หน่อย
ใช่
เขาจะแบบยาวๆมากกว่านี้
แต่ว่าที่แน่ๆคือ
นี่
พี่น้องคนนี้เขาขาวๆเหมือนกัน
ใช่ เนาะถ้าเป็นพี่อู๋ธนากรอาจจะไม่ขาวขนาดนี้
ใช่ครับ
ใช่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 
ใช่ไหมครับ นี่นี่แหละครับคุณมิกเอาละครับตาคู่แรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เสี่ยวมาก
เริ่มต้นสะสมก้อนแรกไปแล้ว สองพัน เราจะไปต่อนะครับกับ
ครับ
ก้อนที่สองซึ่งถ้าตอบถูกขยับขึ้นมาเป็น สามพัน นั่นคือดวงตาคู่ที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนี่คือดวงตาคู่ที่สองครับ
สนับสนุนโดย Exit รถยนต์นิสสันโนต My by Cat ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ปราศจากน้ำตาลแลคโตสรสจืด
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนี่คือดวงตาคู่ที่สองครับ หัวเราะเลยเหรอฮะ
ประเจ้าหัวเราะเลยครับ
ป้าแจ๋วแบบสบายมากหัวเราะสักขนาดนี้
ใครครับ
อย่างนี้ชิวๆเลย
บังเอิญเป็นคนที่ทำงานกับคนเนี้ย
อ๋
ครับ
ที่
อ
ที่เราก็เลยเราก็เลยเห็นลักษณะพิเศษบางอย่างที่ที่เราพอจะจำได้
ที คือใครพี่ลองบอกผมหน่อยได้ไหม
เจมส์จิรายุ
อืม
เพราะว่าทำไมถึงบอกเจมส์ว่าหนึ่งเจมส์อ่ะผมตรงจรเนี่ยจะจะชอบเป็นออกมาแบบยาวๆแล้วชี้ๆเยอะๆอย่างเงี้ย
เยอะเยอะเยอะ อ่า
อืม
ซึ่งเราจะบอกเจมส์ว่าไปเล็มออกหน่อยทุกครั้งเลยเพราะว่ามันแทงหู
อย่างเงี้ย ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เห็นแทงหูอยู่แล้วก็คิ้วเจมส์ก็เข้ม
เจมส์จิ อืม
แล้วแววตาก็
แต่ที่สำคัญคือตา
ตาตา
แต่ป้าแจ๋วคิ้วสองข้างไม่เหมือนกันนะป้าแจ๋วลองดูดิ ข้างหนึ่งจะดูโค้งกว่าอีกข้างหนึ่งจะดูตรงๆไปหน่อยป่ะ
และรูปนี้ดูผิวเข้มด้วยนะฮะ
คิ้วไม่เหมือนไม่ว่าจริงๆแล้วเจมส์ตาไม่เหมือนกันสองข้าง
ครับ อ๋อเหรอ
อืม
เขาเป็นคนตาโตจริงแต่ว่าตาเขาตาข้างหนึ่งเขาจะดูหวานๆหน่อยคือข้างขวาแล้วข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตาปกติ
เออนี่ไง นี่ไง ครับใช่ใช่
คิ้วอีกข้างหนึ่งจะดูกระดกกระดกหน่อยนะครับ
อืม นะฮะเหลือสามสิบวินาทีแล้วครับ
คิ้วไม่เท่าไหร่คิ้วพี่ว่าเขียนได้แต่ตาเนี่ยหลอกเราไม่ได้
ตา ตาหลอกไม่ได้
เราว่า
ถูกครับ
เราว่า เจม
คุณตูนคุณเห็นด้วยไหมฮะ
เห็นเหมือนกันครับเห็นเหมือนกันครับ
เห็นด้วยเหรอ
ครับ แต่สีผิววันนี้อาจจะดู
อืม
ใช่
เข้มๆไปหน่อยเนี่ยฮะ
สีผิวว่าหลอกว่าจริงๆแล้วมันจะต้องขาวกว่านี้แต่
ใช่
อืม
คุณเจมส์จะรู้จะขาวกว่านี้
ว่าสิ่งที่หลอกไม่ได้คือตาเยิ้มๆข้างขวาของเจมส์นี่แหละ
ใช่ครับ
<laughs> เออตาตาข้างขวาเขาซึ้งมากเลยนะเยิ้มเลยตอบไหมครับ
แล้วก็ตรงตรงจอนด้วยฮะตรงจอน
ตอบ
ตอบครับ
มั่นใจสักขนาดนี้หมดเวลาพอดีเลยและจะตอบว่าดวงตาคู่นี้ซึ่งเป็นคู่ที่สอง
ตอบนะตกก็ตกไม่รู้
ครับ
คือ
เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข
ตอบมาแล้วว่าเป็นเจมส์จิ อือหือ มาดูเฉลยที่ใช่พี่เจมส์หรือเปล่าอยากเออ
โอ้ยถ้าไม่ใช่นี่หน้าแตกมากนะ
แต่จมูกก็เหมือนนะฮะ
ใช่เจมส์จิหรือไม่ใช่ครับใช่เหรอ มาแล้วโอ้โหโอ้โห เป๊ะเลย นี่เพิ่งได้เคยมานั่งดูตาเจมส์จิแท้ๆเลยนะว่าแบบเออเขาหวานข้างหนึ่งอย่างป้าแจ๋วบอกเลย
ใช่
รวมไปถึงผมด้านข้างหูนั่นด้วยนะฮะตรงจอนเนี่ย
เนี่ย มันแทงหูตลอดเวลา
เขาจะชี้ๆออกมา
ใช่ คือเมื่อวานก็เจอกันเมื่อวานยังบอกเลยบอกว่าสงสัยต้องไปเล็มผมอีกแล้วเพราะผมมันยาวแล้วมันมาแทงหู
อ๋อ ครับ ยาวละ เริ่มยาวแล้วอ๋อนี่จำได้เลย
แล้วก็ ตาเจมเนี่ยยิ่งถ้าสมมติว่าสมมติว่าเจมอยู่ในกองแล้วเจมพัก
ครับ
เพิ่งตื่นมาเนี่ยตาข้างขวาจะเห็นชัดว่ามันหวานมากเพราะตามันจะชั้นโตมาก
อืม ว่าหวานเลย <laughs> อย่างนี้เลย
อย่างนี้
อย่างนี้
อย่าง
เลย
เลย
นี้เลยนี่ของแท้เลยนะครับ
ผมว่าพี่จอน
ครับ
แจ็คพอตครั้งที่สิบเก้าน่าจะเป็นป้าแจ๋วแล้วแหละ
ผมบอกแล้ว ผมเตือนพวกคุณแล้วนะ
มันเป็นคนใกล้ตัวจำหน้ายกใกล้ตัวเนี่ยสวยละ
ผมเตือนพวกคุณแล้วว่าคนนี้ต้องระวังเลยนะคนนี้นี่เออ
ใช่เขาเห็นมอนิเตอร์บ่อยๆด้วยเห็นตัวจริงเขาบ่อย
ใช
หลาย่คนเลย
ถูก
ทีมงานเอาภาพยากๆหน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
อ่ะ
บุคคลนี้ไม่ธรรมดาจริงๆผมบอกตรงๆ
นี่มันเพิ่งสองข้อเอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปหูใส่ร้ายหรืออะไรเขาจะขนาดนั้น
จะไล่เรากลับบ้านแล้ว
ใช
อย่าไปใจร้ายอย่าไปใจร้ายอย่าไปใจร้าย
่
เอาแล้วเราไปต่อเลยดีกว่านะฮะเครื่องกำลังติดแล้วพร้อมแล้วจ้องที่จอไว้เลยนะครับและนี่คือดวงตาคู่ที่สามครับ
ครับ
ฟึบโอ้โห
ตาผู้หญิง
สลับ สลับมาเป็นสุภาพสตรีบ้างแล้วครับผู้หญิงมาแล้ว
อันนี้ยาก ยากมากอ่ะ
ไม่รู้สึกคุ้นเลยเหรอครับป้าแจ๋ว
คุ้นแต่ว่ามันมีหลายคนที่เหมือนอย่างเงี้ย
อย่างเออ
คือด้วยมีขนตามีอะไรอะ
คือข้อลำบากคือขนตาปลอม
ขนตาปลอมอะฮะ
ใช่
แล้วก็การเขียนคิ้ว
เขียนคิ้ว
คิ้ว
แล้วตรงสันจมูกก็ทั่วทั่วทั่ว่ทั่วไปด้วย
ใช
มันได้หลายคน
ตายแล้วมันเหมือนใครอะมันเหมือนหลายคนน่ะ
แอบแอบเห็นหูนิดๆนะฮะข้างขวาเนี่ย
โอ้เห็นน้อยมากอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคุ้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 นเหลือเกิน
แอปทักษะออนไม่ใช่
ไม่ใช่แอปแอปตาโต ถ้าถามนะดูคล้ายแพทนะณภพภา
อืม
ดูคล้าย
หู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 จะเลี้ยวๆหูจะ
จริงเหรอเราเห็นหูเขาขนาดนั้นจะเหรอ
ใช่ใช่ นั่นนะเห็นนิดหนึ่งฮะโผล่มานิดหนึ่งฮะ
เนี่ยดูหูข้างหนึ่งนะฮะมีแพลมออกมานิด
หูข้างซ้าย ข้าง
เหมือน
นึง
ขวาของเขา
ใครอีกเหมือนแพทแล้วเหมือนใครอีก แต่คล้ายพี่แอนนะเพราะหัวตาจิกขนาดเนี้ย
ผมว่าพี่แอน ผมว่าพี่แอนครับ ด้วยหูด้วย
ใช่ไหม
ใช่ผมว่าพี่แอน
พี่ว่าคล้ายแอนและแอนจะมีอาการปือปือตาแต่ที่สำคัญคือแอนชอบปัดมาสคาร่าเยอะๆ
ผมว่าพี่แอน
อ่าแกชอบครับ
ผมว่าพี่แอน
เนาะยิ่งพอบอกว่าแอนยิ่งดูยิ่งคล้ายว่าเป็นแอน
เหลือสามสิบวินาทีแล้วครับ
พี่เชื่อตูนไปเลย
พี่เชื่อตูน
ตัวช่วยไม่ต้องใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่เอาช่างมันไม่ได้เดี๋ยวพี่ให้เองกี่บาทนะ
เออ <laughs> ดูดูกระป๋องดิ
กี่บาทนะเดี๋ยวพี่ให้
ข้อนี้เงินสะสมที่ สี่พัน ถ้าแพ้หรือว่าผิดข้อนี้ต้องไปเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียนะฮะ
ใช่ครับ
หรือขอตัวช่วยอ่ะ
ใช่ครับ
เปิดปากวิดีโอคอลหรือนี่ครับสองชื่อจะได้มาจากเขา
เวลาขอตัวช่วยเป็นกระป๋องอะมักจะดีทุกทีเพราะกระป๋องให้แค่สองช้อย
ครับ ใช่
ใช่
ใช่หรือไม่ใช่
มัน
ใช่
ห้าสิบ ห้าสิบเลยครับหมดเวลาเรียบร้อยแล้วต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะตอบหรือใช้ตัวช่วย
ใช้ตัวช่วยอ่ะ
ใช้ชี้มาที่นี่เลย พี่ป๋อง
ครับผม
ถูกเลือกให้เป็นตัวช่วยในข้อนี้แล้วครับเชิญพี่
กระป๋อง
ได้ครับ
ป๋องตรงกลางเวทีเลยฮะ ชื่อแรกที่พี่ได้มานั้นคือชื่ออะไรครับ
ชื่อแรกคือ ยาทิพย์ราชปานครับ
เอาละสิ มีชื่อคุณหยาดทิพย์ราชปานขึ้นมาหนึ่งชื่อยังไม่เข้ามาเป็นคุณแพทหรือว่าคุณแอนทองนะฮะ
คือหยาดอะมันจะเป็นตาโตๆแขกๆหน่อยแต่นี่ก็คล้ายนะ
อ่าลองฟังอีกชื่อหนึ่งก่อนนะฮะอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อในชื่อแรกที่ได้ยินมาพี่ป๋องครับชื่อที่สองที่ได้มานั้นคือ
น้ำฝนพัชรินครับ
น้ำฝน
อุ้ย
อุ้ย
พัชรินเอาละสินั่นไปอีกแนวเลยนะ
ดีนะที่เราไม่ตอบ
ไม่มีทั้งคุณแอนทองและแพทณปภา ที่แน่ๆสองชื่อนั้นตัดทิ้งไปเลยครับ กลับมาที่สองชื่อที่พี่ป๋องบอกแล้วไม่ก็คนใดก็คนหนึ่งนะฮะ
ต้องไม่ถูกสักชื่อครับ
คุณน้ำฝนพัชรินหรือว่าคุณหยาดทิพย์ราชปาน
เลือกคนที่ไม่เคยทำงานด้วยเพราะจริงๆถ้าเป็นหยาดทิพย์อะพี่ต้องพี่ต้องมันจะอ๋อตั้งแต่แรกอะ
มันจะออกกว่านี้ใช่ไหมมันจะออกกว่านี้
อืมเพราะพี่ต้องเคยเจอ
คือนึกว่าถ้าเห็นหยาดทิพย์ต้องอ๋อหยาดทิพย์เพราะเพิ่งเพิ่งทำกับเขามาอยู่หยกหยกเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวช่วยบอกว่าเป็นหยาดทิพย์กับน้ำฝน
อันนี้จริงนะฮะมันต้องมั่นใจกว่านี้
ครับ
พี่ก็ต้องเลือกน้ำฝนเพราะว่าถ้าหยาดทิพย์อะพี่ต้องแน่ใจว่าเห็นแล้วพอพูดปุ๊บ
น้ำฝน หูก็ยังหูก็คล้ายๆใช่เลย
อ๋อ
อ๋อ
อืมเมื่อกี้ที่พูดชื่อแรกมาอย่างที่ป้าแจ๋วนี่ส่ายหัวเลยนะครับไม่ใช่ มาตอบเลยดีกว่าตาคู่นี้คือใครครับ
น้ำฝนพัชริน
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณน้ำฝนพัชรินนี่ใช้วิธีคิดแบบประเภทเอาตรงกันข้าม
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกบอกว่าถ้าบอกว่าหยาดทิพย์แล้วก็
ใช่ไหมฮะ
เห็นอันเนี้ยเราต้องเออใช่
อืม
ต้องแบบใช่แน่อะไรเงี้ย
ว่าหยาดทิพย์
อืม
แต่ทีนี้น้ำฝนซึ่งเราก็ไม่ชัวร์ แต่ครั้งจะไปตอบของชัวร์ที่เรารู้จักชื่อแต่ตามันในความรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ถ้าตอบถูกนะฮะเงินสะสมจะขยับขึ้นเป็น สี่พัน บาททันทีถ้าตอบผิดต้องเอา สามพัน มาเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียกับผม มาดูกันครับว่าใช่คุณน้ำฝนพัชรินหรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่หยาดแน่
มาแล้วโอ้มาแล้วโอ้โห วิธีคิดอันนี้ใช้ได้เลยนะครับต้องบอกว่าการตัดสินใจที่ถูกมากโอ้โหเลือกตรงกันข้ามเลยดีกว่าไปที่คุณน้ำฝนเลย
เซนส์แรงครับเซนส์แรง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเห็นหยาดบ่อยเราต้องตานี้ไม่ใช่หยาดแน่นอน
อย่าตาจะคมมากนะป้าแจ๋ว
ใช่ตาเขาเป็นตาแขกๆหน่อยๆ
ใช่ตาคมมาก
แล้วพอพอ หุ่นกระป๋องบอกว่า หยาดทิพย์อืมมันค้านน่ะแต่
<laughs>
อ่า
ในขณะเดียวกันเราก็ไม่แน่ใจเรื่องน้ำฝนพัชรินแต่ในเมื่อมันมีสองช้อยแล้วเราต้องเลือกอันที่เราคิดว่า
อืม ครับ นี่ไง
ตรงข้าม
มันง่ายเลยฮะมันมีให้เลือก
ครับ
ถ้าไม่ใช่อันหนึ่งมันต้องเป็นอีกอันแน่ๆ
ใช่
ใช่
นะครับโอ้โหเราจริงป้าแจ๋วใช้ได้ครับ
พี่จอยครับ ผมให้คำตอบดีๆกับป้าแจ๋วไปแล้ว
จะทวงละครเขาอีกแล้ว
อ๋อ ละครอีกแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมเถอะ
เอาพี่จอยรู้ทันเลยครับ
อ่ะคุณจะพูดอะไร
ต่อไปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้มารายการนะครับเพราะผมติดถ่ายละครป้าแจ๋ว
<laughs> จะไปอยู่กองละคร
เดี๋ยวเลิกแล้วก็เนี่ยพาขึ้นรถกลับบ้านไปเลย
เออจะไปอยู่กองละครแล้ว
กลัวจะไม่พาไปละครกลัวจะพาไปทิ้งตามถังขยะเปียกเลยครับ
ผมว่าเป็นอย่างที่สอง
ผมว่าอยู่ในรายการนี้ดีกว่าครับ
ดีกว่า
อ๋อ
คุณ
ชัวร์ๆ
อยู่กองละครเนี่ยต้องไปตากแดดตากฝนตากลมแล้วคุณไหวเหรอ นี่อยู่ในห้องแอร์เย็นๆคุณไม่ชอบ
ก็ผมเปลี่ยนใจแล้วไงผมอยากอยู่นี่ตลอดเลยครับ
อืม ไปครับเรามาดูดวงตาคู่ที่สี่กันดีกว่าคู่นี้ถ้าตอบถูกเงินสะสมจะขึ้นเป็น ห้าพัน ทันทีและนี่คือดวงตาคู่ที่สี่ครับ
ผงปรุงรสฟ้าไทย โยเกิร์ตริชเชส ปวดหัวเป็นไข้ใช้บาคามอล ตัวยาพาราเซตามอลเม็ดสีเหลือง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไปครับเรามาดูดวงตาคู่ที่สี่กันดีกว่าคู่นี้ถ้าตอบถูกเงินสะสมจะขึ้นเป็น ห้าพัน ทันทีและนี่คือดวงตาคู่ที่สี่ครับ
โอ้ย
รู้เลย
นี่ไงนึกชื่อไม่ออก
ป้าแจ๋วบอกสบายเลย
เชอรี่
อ่า
เชอรี่มาแล้วชื่อแรก
เชอ
ใช่
ดูซิว่าจะ
รี่
ใช่ใช่ครับ
มีชื่ออื่นมาอีกไหม
แหมคล้ายเมื่อกี้เลยแบบว่าแทบจะชวนนะว่าเป็นเชอรี่เข็มอัปสร
ใช่ใช่
เข็มอับสอนนะครับ เชอรี่เข็มอับสอนมีชื่ออื่นอีกไหมฮะหรือไง
ไม่มีอ่ะดันเลือกมุมมาแบบเป็นมุมที่เราชอบเลยเชอรี่ชอบมองอย่างเงี้ยแล้วคิ้วเชอรี่ก็เข้ม
ใช่ใช่
ถ้ามั่นใจจะตอบจะเติบก็ได้นะครับได้เลยไม่จำเป็นต้องรอเวลาหมดก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยครับ
ตอบเลยฮะ
ตอบเลยเนาะ
ครับ
มั่นใจมากนะครับดวงตาคู่ที่สี่คู่นี้คือ
เชอรี่เข็มอัปสร
เชอรี่เข็มอับสร
ชัวร์
จะใช่หรือไม่ใช่ต้องบอกว่าดวงตาคู่นี้นี่ตากลมมากนะตาดำกลมแบบ กลมอ่ะมันเป็นดำกลมเลยฮะไม่มีสีน้ำตาลหรือไม่ไม่เห็นตาดำ
มันชัดเลยนะ ต้องใช่ต้องใช่
แล้วคิ้วคิ้วกับ
ข้างในเลย
คิ้วตามันมันมันชัด
ตาเนี่ยสัมพันธ์กันมากใช่เลยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ตอนแอนทองผสมป้าแจ๋วก็มั่นใจแบบนี้นะครับ
อ่า
กับกระป๋องอย่าพูดอย่างนี้สิ
ไม่ใช่ แอนนะนะ เราเรามั่นใจแค่ตาข้างซ้ายข้างเดียวที่มัน
หัวตา
อ๋อ
เฉี่ยวลงมาแต่แอนน่ะเป็นคนที่หัวตาจิกลงมาสองข้าง
อืม
อืมอืม
แล้วเมื่อกี้มันเป็นมุมที่บิดข้างเนี้ยเราเห็นข้างเดียวแต่อีกข้างมันไม่จิกอะเราไม่แน่ใจแต่ผู้หญิงอะยากเพราะว่าผู้หญิงแต่งหน้าเราจะรู้สึก
นี่ไง ครับ
อืม
ลำบากมากเลยว่าเขาเกือบเกือบเหมือนกันหมด
ใช่
ใช่สิครับ เพราะว่าป้าแจ๋วเนี่ยมองแต่ตาผู้ชายครับ
ใช่ถูกต้อง ลองเปิดตาพี่จอนนี่มาสิจำได้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องเปิดตาพี่จอนนี่ด้วยเปิดหน้าอกพี่จอนนี่ปั๊บจำได้เลย
โอ้โห
นี่ไง เปิดแค่ออกแล้วจำได้เลย
จำได้เลย
มาดูเฉลยเลยดีกว่าใช่คุณเชอรี่เข็มอับสรหรือไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่แหละใช่แหละ
มาแล้วมาแล้ว เหลี่ยมนี้เลยอย่างที่ป้าแจ๋วบอกนะครับคุณเชอรี่นี่เหลี่ยมนี้นี่เป็น ต้องบอกว่าอะไรเป็น
เรียบ
trademark
ใช่
<laughs> เป็น trademark เลยแล้วก็ตาเขาจะอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
กลมโต
ไม่หวาน
แล้วก็ไม่หวาน นี่เขาเป็นคนที่แต่งหน้าดู ดูน้อยๆนะ
น้อยมากสังเกตว่าเอ่อเปลือกตาแทบจะไม่ใช้สีอะไรเลยมีปัดแค่มัสคาร่าเฉยๆคิ้วก็ปัดเฉยๆเพราะคิ้วเชอรี่หนาอยู่แล้วเข้มอยู่แล้ว
คือเป็นคนที่แต่งหน้าดูน้อยๆมากอะ ฮะ อืม ครับ อืม
แล้วอย่างผมนี่ตาหวานไหมฮะ
โอ้โหตูน ตูนมองหน้าป้าแจ๋วแล้วทำตาซึ้งด้วย
ได้ไหมพอได้พอได้ไหมฮะ พอได้ไหมฮะ
เดี๋ยวต้องไปมองกันอีกทีเพราะตาเล็ก
อ๋
ใช
มาก
อ่
ต้องไปเบิกกันหน่อย
ต้อง
ตาแบบกระป๋องเอาไว้ใจได้เพราะตาเบิกโพลงขนาด
ถูก
โอ้โห
นั้น
เห็นชัด
รู้ตื่นเต้นตลอดเวลา
เห็นชัดเลยครับไปเราไปต่อเลยดีกว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ดวงตาเงินสะสมไป ห้าพัน แล้วเราจะไปตอนนี้ถึงครึ่งทางแล้วคือดวงตาคู่ที่ห้า
จะไปรอดไหมเนี่ยเหลือสองตัว
ใช้ตัวช่วยไปเพียงแค่
เฮ้ยเหลือสองตัวช่วย
ช่วยสิ
เออเพิ่งใช้ไปแค่ตัวช่วยเดียวเองนะครับเหลืออีกสองตัวช่วยและนี่คือดวงตาครึ่งทางพอดีดวงตาคู่ที่ห้าของเราครับ
เฮ้ย
ใจเย็นฮะต้องขออภัยทั้งสองท่านด้วยเวลาวันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในวันพรุ่งนี้ป้าแจ๋วจำไว้ก่อนเลยครับ จำไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปเคารพธงชาติกันหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้นะครับหลังจากจบจากรายการดาวินชีห้าโมงครึ่งกลับมาช่วยเชียร์และลุ้นป้าแจ๋วกับน้องตูนต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะฮะ เหมือนเคยครับและนี่คือตาสุดท้ายโชคสำหรับท่านผู้ชมทายสิครับว่าตาใคร
เอาละครับใครที่กำลังชมรายการเราอยู่เพียงแค่ยกโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาถ่ายรูปดวงตาคู่นี้และเข้ามาโพสต์คำตอบได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ The Eye หลังจากรายการจบลงและผู้โชคดีสิบท่านจะได้รับผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะจาก J Hair Serum ส่งถึงบ้านท่านไปเลยครับ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รีบกลับมาเชียร์ทั้งสองท่านในเวลาห้าโมงครึ่งลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ